สวัสดีครับ อยู่กับผม BeyondersTV นะฮะ วันนี้เราจะมาหาแร่คริสตัลเย็นหรือแร่ cold crystal ore กันนะฮะคุณผู้ชม แร่คริสตัลเย็นหรือแร่คริสตัล ore นี่จะหาได้ในเขตหนาวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหากันยังไงนะคุณผู้ชม รอติดตามกันเลย วิธีการหานะฮะ เราจะใช้ค็อกเทลหรือระเบิดไฟที่เรามีอยู่ในตัวนะฮะ หาได้จากการวิ่งฟาร์มในเมืองนะคุณผู้ชม แล้วก็จากการ craft ในโต๊ะระเบิดนะฮะไปดูวิธีการทำกันเลยฮะ วิธีการทำก็คือปาระเบิดใส่หินเลยฮะ ปาให้มันเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็น หินที่เราสามารถจะเจาะได้นะคุณผู้ชม แล้วเราก็เจาะเลยฮะ หลังจากนั้นผมได้เอาลูกซองไฟมาลองยิงดูนะฮะ เพื่อทดลองว่าจะได้อะไรนะฮะ แล้วก็จะได้เป็นก้อน handing นะฮะ handing cold crystal นะครับ ไอ้เจ้าก้อนนี้ก็จะสามารถถือมา ปาได้นะ อันนี้จะลองปาน้องหมีดูนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิเย็นๆขึ้นมานะฮะ น่าจะเป็นการฟรีซนะครับผม แล้วก็ผมก็ลองเอามาปา ใส่แร่เดียวกันดูว่าจะเป็นยังไง ก็สรุปว่าจะเป็น handing เหมือนเดิมนะฮะ ก้อน handing เหมือนเดิม จากนั้นผมก็ได้ทดลองยิงใกล้ๆดูนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิ ที่ทำให้เลือดลดอยู่นะฮะ ก็ระวังกันด้วยนะครับ จุดที่หาแร่ได้นะครับ จะอยู่ในบริเวณนี้นะฮะ บริเวณหิมะจะอยู่แถบๆทะเลเลย ในโซนนี้ถ้าซูมออกมาจะอยู่ในโซนของตรงกลางนะฮะ ในเวนนาประมาณนี้นะครับ อยู่ที่โซนนี้เลย สามารถเข้ามาได้ตรงนี้ฟาร์มปักแคมป์ฟาร์มตรงนี้ได้นะฮะ ระวังหนาวตายกันด้วยนะครับคุณผู้ชม ทุกๆบริเวณในนี้ก็จะสามารถหาฟาร์มได้หลายๆรอบนะฮะ แล้วก็จะ spawn ค่อนข้างไวนะครับ ก็มาวิ่งวนฟาร์มกันได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ไปดูบรรยากาศการฟาร์มกันเลยครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะ BeyondersTV นะฮะ แล้วเราจะหาจุดฟาร์มใหม่ๆที่จะเข้ามาในทุกๆ phase นะฮะ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ